คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพหรือเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
Nice. Nice. Yeah. Nice. Nice.
Yeah. Nice. Nice. Yeah. Nice. Nice. Yeah. Nice. Nice.